โอ้
มีเบิดแล้วไฟฉุกเฉิน
คือเกิดเหตุยังขึ้นมานี่คือตัวนี้ดังเลยแม่นบ่ นี่เนาะ
รถนี่ได้นี่ รถที่
อ๋อ
รถเครื่องมันเกิดเหตุเท่านั้น กดผิดไอ้คนนี้ตำรวจจับหัวดิ
บ่
เออมันเกิดเหตุแล้วเปิดมามันกด
เกิดเหตุแล้วจังกด
แม่นี่ได้อ่าน
โอ้
มันกดเล่นมันตำรวจจับหัวดิ
ตำรวจจับได้เนาะกดเล่นเนาะ
จับแน่นอนอยู่แล้ว
เออนี่เนาะพี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อๆกับบ่าวสมัยเนาะ มื้อนี้บ่าวสมัยก็อยู่แถว ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะอยู่แถวที่ว่าอยู่แถว สวนจตุจักรเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอยู่ ห้าแยกลาดพร้าวเนาะทางนั้นก็จะเป็นห้าแยกลาดพร้าวเนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องถนนหนทางประเทศไทยพี่น้องเอ้ย บ่าวสมัยบ่ได้อวยบ่ได้ เว้า อวดเว้าโอ้เด้อพี่น้อง ว่าถนนประเทศไทยมีจักเส้นจักสายเบิ่งพี่น้อง มันเส้นข้าวปุ้นหรือถนนกันแน่นี่พี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอานี่ โอ้โห นี่แหละที่ว่า ประเทศเพิ่นน่ะเป็นหยังคือจังว่าพัฒนาอีหลีอีหลอเนาะ ถนนหนทางเบิ่งเอาแน่พี่น้อง โอ้โห เบิ่งบาสมาสิให้เบิ่งฝั่งนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเอาเด้อนี่ เบิ่งเอานี่พี่น้องถนนหนทาง นี่คือประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเนาะ หลายๆเส้นหลายๆสายแยกบ่ว่าจะแยกเข้าหรือว่าแยกออกเนาะ ถนน หลายๆเส้นมาประกบเป็นเส้นเดียวกันนี่เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่ แยกเข้ามานี่แยกโค้งไปนี่เนาะ เบิ่งเอานี่ ถนนสูง ขนาดนี้เบิ่งป้าเบิ่งไขว้กันคือเส้นข้าวปุ้นนี่พี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอานี่ โอ้โห นี่นี่นี่เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องนี่ อลังการขนาดนี้เลยบ่ประเทศไทยเนาะ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่คืออยากให้ภาพภาพนี้ไป ส่งไปถึงเนาะคนที่ว่ายังบ่ทันเคยมาประเทศไทยหรือว่ายังบ่ทันมาเที่ยวประเทศไทยบ่ทันเห็นประเทศไทย บ่าวสมหมายก็พาคลิปนี้ไปถึงพี่น้องอยู่ทางบ้านหรือว่า ให้ ญาติๆพี่น้องของบ่าวสมหมายได้เบิ่งได้ชมเนาะ บ่ได้ว่ามาอวยประเทศไทยเด้อพี่น้องบ่าวสมหมายมาถ่ายนี่คืออยากให้ ผู้ที่ว่ายังบ่ทันมาเที่ยวประเทศไทย มาเห็นความเจริญของประเทศไทย ยังบ่ทันเห็นรถไฟฟ้าเนาะ ต่างๆนานาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง บ่าวสมหมายนี่ มาอยู่ประเทศไทย หลายปี ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เจอว่าแผ่นดินไหว ประเทศไทยแผ่นแผ่นดินไหวเนาะ แล้วก็เป็นหยัง บ่าวสมหมายถึงคือบ่กลับบ้านเพราะว่าบ่าวสมหมายอยู่ประเทศไทยคือ ปลอดภัยแล้วพี่น้องบ่มีตำรวจบ่มีทหารมา กวนบ่มีตำรวจมาวุ่นวายเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ด สิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย บ่าวสมหมายกล้าการันตีเลยว่า บ่มีหยังมาเฮ็ดเฮาได้เนาะ ถ้าเฮาอยู่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะพี่น้อง แต่ถ้าเฮามาเป็นขโมยหรือโจร มาลักทรัพย์ลักสิ่งของของเพิ่นนี่คือนั่นคือโทษหนักเลยเนาะพี่น้องบ่าวสมหมายบอกได้เลย ถ้าผู้ใดสิเข้ามาในประเทศไทยสิเข้ามาเฮ็ดแบบนี้ บ่าวสมหมายบอกได้เลยบอกว่า อย่ามาเหยียบประเทศไทยเนาะ คนไทยเพิ่นบ่มักแบบนี้อยู่แล้ว เนาะอันนี้เว้าจริงๆและก็ภาพนี้เป็นภาพจริงเนาะบ่าวสมหมาย ได้มาเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ว่า สิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นเฮาก็ได้เห็นมาอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องเบิ่งเอาถนนหนทางเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้บ่แม่นถนนต่างประเทศหรือว่าบ่แม่นถนน สหรัฐหรือว่าถนนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาตอกเกาหลีเนาะ อันนี้คือถนนประเทศไทยพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอานี่พวก ว้าว คือหลายเส้นหลายสายแท้พี่น้องประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด เพิ่นเอาเงินเอาคำมาแต่ไสมาเฮ็ดเนาะ ว้าวโธ่นี่ๆบ่แม่นสิมีแต่ฝั่งเดียวเนาะพี่น้องถนนซับซ้อนกันป๊า ฝั่งนี้ก็มีเด้อพี่น้องบ่าวสมัยสิให้เบิ่งเนาะนี่ป๊านี่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่คือถนนประเทศไทยเนาะพี่น้อง ที่ว่า บ่มีไผมาเปรียบเทียบได้แหละเนาะคือว่าเส้นนี้เนาะเบิ่งถนนเอาเด้อ หลายๆเส้นหลายสายเพิ่นมา อีรับซับซ้อนเข้ากันข้างบนนี่ก็เป็นทางถนนคือกันเนาะพี่น้องแต่เป็นทางด่วน แต่อยู่ข้างล่างบ่าวสมัยนี่ก็ได้ บ่าวสมัยนี่ก็อยู่อยู่บนสะพานลอยเนาะพี่น้องบ่ได้ว่า มาอยู่ข้างล่างเนาะ แต่เบิ่งถนนหนทางบ้านเพิ่นป๊าดโธ่ บ่ได้อวยบ่ได้หยังเนาะพี่น้องโอ้โหนี่ อันนี้ก็คือ จ่ายค่าผ่านทางเนาะพี่น้องคือก่อนสิขึ้นทางด่วนไปทางด่วนทางหยังนี่เนาะโอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ บ่าวสมายเห็นสกายวอล์กพี่น้องเบิ่งเอานี่พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้โห สวยงามอีหลีพี่น้องบ่าวสมหมายบ่ได้อวยเด้อพี่น้องมาเดี๋ยวบ่าวสมหมายสิพามาเบิ่งนี่คือสกายวอล์กของประเทศไทยเนาะพี่น้องยาวที่สุดเลยเลยเบิ่งทรงนี่ป๊าดโธ่ ยาวขนาดเลยนี่อืมสิ่งที่บ่เคยเห็นเราก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสมหมายสิพาย่างมาเบิ่งเนาะว่ามีทั้งเงินตาเทพพร้อมเด้อนี่เนาะว่าเพิ่นเนี่ยมีตาทงตาเทพพร้อมเด้อนี่เนาะ
มีแล้วมีไฟฉุกเฉินนี่
เออ โอ้
มีเบิดแล้วไฟฉุกเฉินนี่
คือเกิดเหตุหยังขึ้นมานี่คือตัวนี้ดังเลยแม่นบ่
แม่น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 
นี่เนาะ
กดนี่นี่เออมันกดนี่
อ๋อ
กดเพื่อมันเกิดเหตุเท่านั้นกดดินไอ้กดดินตำรวจจับหัวดิ
บ่
เออมันเกิดเหตุแล้วเปิดเข้ามาตำรวจ
เกิดเหตุแล้วจังกด
แม่นี่ได้อ่าน้
โอ
กันกดดินตำรวจจับหัวดิ
ตำรวจจับได้เนาะกดเล่นเนาะ
จับแน่นอนอยู่แล้ว
เออนี่เนาะพี่น้องว้าวพี่น้องนี่ๆๆ <coughs> ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยบ่าวสมหมายเพิ่งเคยเห็นนี่เนาะนี่คือสกายวอล์กของประเทศไทยว่าที่ยาวและสวยที่สุดสะอาดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีขยงขยะเด้อพี่น้องบ่าวสมหมายกล้าการันตีเลยบ่มีขยะบอกได้เลยนี่ก็คืออยู่แถวสวนจตุจักรเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหต่างชาติเพิ่นก็มาเที่ยวมาชมกันหลายๆเนาะพี่น้องข้างในนี่ก็จะเป็นแบบว่าบ่อนท่องเที่ยวอีกท่องเที่ยวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้โหนี่อลังการพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่สวยงามอีหลีนี่สกายวอล์กโอ้โหเดี๋ยวไปชมกันอยู่ข้างล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะป๊าดโธ่นี่เนาะนี่ก็คืออ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นพามาเที่ยวสวนจตุจักรเนาะหลายอีหลีนี่นี่ก็คือสบายดีสบายดี
ซื้อซ่องจังได๋อ้ายซื้อซ่อง
ช่องชื่อช่องว่าบ่าวสมหมายพาทัวร์เนาะ
บ่าวสมัยพาทัวร์
เอ่อฝาก เอฟ ซี น้องเพิ่นไปติดตามรับชมหน่อยเด้อครับอันนี้ก็ชื่อน้องหยังนี่
โดยฝาก ซื้อซ่องแม่เลี้ยงเดี่ยว Channel เด้อ
แม่เลี้ยงเดี่ยว Channel
แม่นฝากเอฟ
อ๋อฝาก
ซี ของของอ้ายมาติดตาม
สมหมายเนาะ
ของอ้ายสมัยมาติดตามเด้อให้กำลังใจ
ฝากไปติดตามไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นแหน่เนาะพี่น้องเข้าไปชมคลิปเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง
แม่นครั้งมาเที่ยวไทยครั้งแรกในชีวิตเลยดิ
น้องสาวเพิ่น มาประเทศไทยเป็นครั้งแรก
แม่นครั้งแรกในตอนให้ญ่มาตอนตอนตอนที่หนึ่งก็มาแต่แต่น้อยๆแล้ว
โอ โดยโดย
แต่ก็บ่ได้เห็นแบบลายปานนี้บ่ได้ เห็นแบบสถานที่หลายปานนี้
อ๋อ
มาก็มาอยู่แต่ในห้องนำแม่
โดย โดยๆ ขอบมกขอบใจหลายๆเนาะ
<laughs> มาครั้งนี้คุ้มหลายอ้าย
คุ้มเนาะมาเนาะ
แม่น
ได้เห็นหลายอย่างเนาะ
แม่นแม่นหลายอย่าง
โดยๆๆอ่ะ ไปไป ไปเจอกันอยู่ข้างล่างอีกเนาะไป
เจ้าเจ้าโอเค
โอเคเนาะ ถ้าคลิปนี้พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้อง บ่าวสมหมายเดี๋ยวจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ บ่ว่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีครับผม